สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุญมีการชนะเป็นประธานอสมตำบลคลองมะพลับอำเภอศรีนคร
อ่า
จังหวัดสุโขทัย บ้านเลขที่ สามสิบหกทับหนึ่ง หมู่ เจ็ด ตำบลคลองมะพลับ อาชีพเกษตรกรค่ะ สาเหตุที่ได้ลองนับคาร์บคือดิฉันได้ทำการตรวจสุขภาพประจำปีเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วมีค่าน้ำตาลในเลือดเป็นกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง ประกอบด้วยช่วงนั้น ได้มีนโยบายจากท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องการนับคาร์บ ดิฉันจึงสนใจและได้ลองทำกับตัวเองก่อน เมื่อได้ศึกษาและวิธีนับคาร์บแล้ว ก็ได้ลองคำนวณปริมาณคาร์บต่อวันผ่านสมาร์ทอสมผลที่ได้คือไม่เกิน หกจุดหนึ่งเจ็ด คาร์บต่อวัน ดิฉันจึงเริ่มวางแผนการกินอาหารและออกกำลังกายร่วมด้วย อาหารที่กินทุกวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนทำเอง โดยจะเก็บผักหลังบ้าน มาต้มกินกับน้ำพริก เป็นประจำทุกวันกินไข่วันละไม่เกินหนึ่งฟอง กินปลากินหมูกินไก่ให้น้อยกว่าผัก อาหารประเภททอดก็จะกินบ้างแต่ลดลง ผลไม้ที่จะกินเช่นส้มมะม่วง ชมพู่ โดยจะกินไม่เกินหนึ่งลูกต่อมื้อ ผลที่ได้คือมีน้ำหนักในตัวลดลงหนึ่งกิโลกรัม รอบเอวลดลงหนึ่งเซน และมีค่าน้ำตาลในเลือดที่ดีขึ้น การคุมคาร์บในความคิดของดิฉัน ว่าไม่ยากเพราะการนับคาร์บเป็นแค่การควบคุมคาร์โบไฮเดรตแป้งและน้ำตาล ดิฉันทำเพื่อสุขภาพตนเองและเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับคนในชุมชน จึงคิดว่าจะทำต่อเนื่องตลอดไป ไม่ให้ตัวเองป่วยเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง สุดท้ายนี้ขอเชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วมกันนับคาร์บและออกกำลังกายไปด้วยกันเพื่อสุขภาพที่ดีของตนเอง นับก่อนรู้ก่อนห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ขอบคุณค่ะ